เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับ map ขุดแร่สร้างชุดอุปกรณ์นั่นเองนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ จะมาแชร์เทคนิคดีๆนะทุกคนจากน้องๆ2คนนี้เลยนะ ก็ผมรู้มาจาก2คนนี้แหละ ก็คือทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเนี่ยบางคนนะครับเขาตีหินไปแล้วนะครับ แล้วเขาไม่ตีต่อ เขาตีเหลือประมาณแบบ เหลือเลือดประมาณติ่งนึงอ่ะ ทำไมเขาไม่ตีต่อครับ ก็คือเทคนิคมันมีอย่างนี้ครับทุกคน คือถ้าทุกคนใช้เทคนิคนี้นะครับ มันจะฟาร์มแร่ได้แบบ unlimit เลยนะ unlimit ยังไงครับ ก็มันก็ไม่เชิง unlimit หรอก อ่ะ โอเค มาเข้าเรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวจะอารัพบทนานเกินนะครับ ก็คือมันเป็นเทคนิคในการฟาร์มแร่ครับทุกคน ก็เนี่ยอย่างผมเนี่ยตีถึงตรงนี้นะครับ ผมก็เห็นแล้วว่าแร่เนี่ยมันเป็นแร่เกลือๆนะครับ มันไม่ใช่แร่ที่ผมต้องการเนี่ย ผมก็จะไม่ตีต่อครับ ผมก็จะทิ้งไว้แบบนี้เลย อ่ะ และทีนี้นะครับ มันก็จะกลับมารีเป็นก้อนเต็มครับทุกคน แล้วถ้าเราขุดไปใหม่เนี่ย แร่ข้างในนะครับ มันก็จะโดนรีตามไปด้วย นี่เห็นไหม อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับทุกคน อันนี้เนี่ยก็เป็นเทคนิคนะครับ คือดีมากนะทุกคน มันดียังไงครับ มันอาจจะมีข้อเสียในเรื่องของ เราเนี่ยไม่ได้แร่ เราก็อาจจะไม่ค่อยได้เงินนะครับ แต่มันมีข้อดีมากกว่านั้นครับ ก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เติม game pass sell item ไว้ครับ เราเนี่ยเวลากระเป๋าเต็มอ่ะมันจะต้องไปร้านค้าเพื่อไปขายแร่ใช่ปะ แล้วร้านค้านะครับ มันไกลมาก กว่าจะวิ่งไปวิ่งกลับนะครับ มันเสียเวลา ก็ให้ทุกคนนะครับใช้เทคนิคนี้ได้เลย เอาไว้หาเฉพาะแร่ที่เราต้องการจริงๆนะทุกคน อ่ะ เราถึงค่อยขุดขึ้นมาครับ กระเป๋าของเราเนี่ยมันก็จะไม่เต็มเร็ว 2นะครับ ข้อดีก็คือ อ่ะ อย่างเช่นทุกคนนะครับ หาหินแมกมาอย่างเงี้ย แล้วทุกคนตีจนมันแตกใช่ไหม ทีเนี้ยครับ ทุกคนก็จะต้องวิ่งไปหาใหม่ใช่ปะ อันเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเสียเวลามากๆครับ อันนี้เนี่ยก็เลยเป็นเทคนิคที่ดีมากๆนะทุกคน เวลาเรามาฟาร์มพวกแร่ volcanic นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันมีหินแมกมานะครับ กับหินธรรมดาเกิดใกล้ๆกันอย่างเงี้ย ดีมากๆนะทุกคน ดียังไงครับ ก็ถ้าเป็นหินแบบนี้นะครับ เราก็จะเอาไว้หาพวกลูกตาใช่ไหม เนี่ย อ่ะ เราตีก้อนนี้ไปนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ตี2ก้อนก็ได้นะ เนี่ย คือเราฟาร์มแบบ3ก้อนเลยนะ เนี่ย แต่ละระดับนะครับ คือ <laughs> มีทุกระดับอ่ะ จะหาหินอะไรอ่ะ อ่ะ ตีไปครับ โอเค แร่นี้โผล่มาละ อ่ะ ดูแล้วไม่มีอะไรนะครับ เราก็มาตีแค่นี้ อ่ะ อันนี้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็โยกมาตีอันนี้ อ่ะ พอเราตีอันนี้นะครับ กว่าแร่มันจะโผล่มาเนี่ย เราก็วนกลับมาตีอันนี้ได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่โคตรดีเลยนะทุกคน คือแบบดีมากอะ เนี่ยครับทุกคน ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ แร่เกลือๆ ก็หันกลับมา ที่เดิมครับ ถ้าดูทรงแล้วไม่มีนะครับ ก็ หันหลังกลับครับ นี่กลับมาตีอันนี้ เห็นไหมรีพอดีเลยทุกคน ผมชอบนะ กระเป๋ามันไม่เต็มครับ กระเป๋าไม่เต็มเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องแบบว่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาเนาะ เสียเวลาครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปวิ่งหาแร่ใหม่ด้วยนะ คือ มันดีมาก เพราะว่าการที่เราวิ่งไปวิ่งมาเนี่ย เราก็จะเจอพวกมอนนะครับ มาไล่ตีตูดเรา คือค่อนข้างเสียเวลามาก แล้วบางทีนะครับ โดนตีตุยเนี่ย เราก็ต้องวิ่งกลับมาใหม่อีกเนาะ ก็มันจะมีจุดปลอดภัยปลอดภัยอยู่นะทุกคน ก็น่าจะเป็นจุดนี้นะครับ 2จุดนี้เนี่ยค่อนข้างปลอดภัย ถ้าไม่มีใครลากมอนมาใส่ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยมอนมันจะไม่ค่อยเกิดแถวนี้นะครับ มันจะมาเกิดแบบแถวๆตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเยอะครับ แต่ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีครับ นอกจากเราโดนลาก แต่ตรงนี้ก็มีนะ แต่มันมีตัวเดียวครับทุกคน แล้วก็นานๆมาเกิดทีด้วยนะ เหมือนว่าถ้าไม่มีใครฆ่ามอนเลยเนี่ย มอนมันก็ ไม่เกิดเลยมั้ง ผมก็ยืนจุดนี้มานานแล้วนะ ก็ไม่เห็นมันเกิดนะทุกคน นี่ครับทุกคน จุดนี้เนี่ยก็ค่อนข้างดีนะ เนี่ยถ้ามันเป็นแบบว่าแมกมาเกิดคู่กันอย่างนี้นะครับ ดีมาก ก็คือแบบลุ้นแร่แรได้2กองพร้อมกันเลยนะครับ ก็โคตรดีอะ เนี่ย แล้วมีตรงนี้อีกนะครับ บางทีเนี่ยถ้าเจอแบบ เซิร์ฟไม่ค่อยมีคนนะครับ มีแต่เพื่อนๆกันน่ะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหินลาวาหมดเลยทุกคน แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือแบบช่วยกันวนฟาร์มเนาะ บางทีแบบบางคนไม่ต้องการอันนี้ บางคนต้องการอันนี้นะครับ ก็แบ่งๆกันเนาะ ผมก็จะลองขุดดูนะครับ ว่าผมเนี่ย จะเจอแร่อะไรในคลิปบ้างหรือเปล่านะ จริงๆเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ ผมอัดคลิปไปแล้ว แต่ว่าไฟล์มันเสียนะทุกคน ก็ได้แร่แรค่อนข้างเยอะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ เหลือเลือดไว้สักประมาณ 1,200 1,300 เพราะว่า 1,200 1,300 เนี่ยเราจะเห็นทุกแร่เลยนะครับ ว่าในกองเนี่ยมันมีแร่อะไรบ้างเนาะ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือเห็นหมดแล้วครับ แต่อันนี้ทำไมไม่ค่อยเห็น อันนี้ก็ ไม่น่ามีอะไรครับ หินธรรมดา แล้วก็มีโทปาสอันหนึ่ง แต่อันเนี้ยดิ อันนี้ทำไมไม่เห็น นั่นดิ ขุดดีไหมอะ แต่ไม่น่ามีอะไรนะทุกคน ส่วนใหญ่น่ะ ถ้าเป็นแร่ดีๆนะครับ มันก็โผล่มาให้เห็นแล้วล่ะ อ่ะ อย่างอันเนี้ยครับ ได้ริเวไลท์น่ะ ถ้าต้องการนะครับ เราก็ขุดเลย เพราะว่าหินมันดีมากครับ มันเพิ่มโอกาส เพิ่มคีย์ให้กับอุปกรณ์เราเนาะ แล้วก็ถ้าทุกคนนะครับ อยากให้มันเป็นแมกมาเนี่ย มันก็พอจะมีวิธีนะ ที่จะทำให้มันเป็นแมกมาคู่ครับ อย่างเช่นถ้ามันเป็นหินติดกันเนี่ย แล้วอีกอันนึงมันไม่ใช่แมกมา ให้ทุกคนนะครับ ตีอันนั้นทิ้งไปเลย แล้วก็รอให้มัน spawn มาเป็นแมกมาให้ได้นะ มันก็จะเป็นแมกมาคู่กันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยมาขุดทีเดียว2ก้อนก็ได้ครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมครับทุกคน เกลือ ทุกคนก็ดูดีๆนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะปล่อยแร่แรทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ <laughs> ก็คอยดูกันด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคน ก็คือตอนที่เรารอมันรีนะครับ เราอย่าเผลอไปตีเล่นนะ เพราะว่าถ้าเราเผลอไปตีเล่นนะครับ มันจะไม่รีให้นะ ก็นั่นแหละครับ อย่าไปตีเล่น เฮ้ย ทุกคนมีหินอะไรด้วยไม่รู้ครับ ดำๆ
ทำการ
นี่ไง น้องเขาน่าจะให้นะครับ ขุดเลย
ได้
มีอะไรครับ ดำๆ ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะ เหมือนผมก็ยังไม่มีนะ โป้ง เฮ้ย นี่ไงทุกคนแร่มิติก หูย โห ผมยังไม่มีเลยทุกคน หู ขอบคุณมากครับ
ฝรั่งมันรีวิวอ่ะ
ขอบคุณครับผม
ได้1 ล้าน
เนี่ย ทุกคนดูดิ ผมใช้เทคนิคนี้นะครับ ผมได้แร่ใหม่มาเต็มเลยอะ เนี่ย obsidian อย่างเงี้ยครับ แล้วก็แมกมา แล้วก็อันนี้นะครับ โห เนี่ยดูดิ ผมได้จากเทคนิคนี้หมดเลยนะทุกคน อันนี้ผมบอกเลย จริงครับ คือมันดีมากอะ ทุกคนเอาไปใช้กันนะ โอเคครับทุกคน สำหรับเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมเอาไปใช้ แล้วก็เอาไปแชร์กันด้วย สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคน หมดแล้วครับ ถ้าทุกคนชอบหรือว่ามองว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย